นี่ไม่ก็เจอรถ
นี่เขาเลี่ยมแขวนด้วยโอนี่ เป็นไง เขาแขวนใช้จริงๆนะ เนื้ออันเนี้ยเหมือนอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเหมือน ไอโอจะรู้ว่าพระที่น้า ของเขา ชื่นชอบเป็นพิเศษ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว
แล้วเคยเห็นนี่ป่ะพระยันที่กันหญิงร้องไห้กันชายบนตึกอ่ะ
อ้าว
หัวหอมอ่ะ อันนี้จริงป่ะ
ต้องลองสิถ้าเราสงสัยเราก็ต้องลอง นะต้องบอกว่าพ่อขอมเนี่ย เป็นพระ เครื่องที่ สมัยเด็กๆอ่ะไปไหนไปดูเปรตวัดไผ่โรงวัว
ใช่
นะถ้าสมัยเด็กๆนะไปเที่ยวไหนกันล่ะสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้มีรถกันทุกคนที่จะไปง่ายเหมือนทุกวันนี้ทุกวัน
ครับ
จะไปไหนกันทีต้องรอนัดกัน ต้องหยุดกันต้องไปทีหลายๆคนเพราะอาศัยนั่งรถคันเดียวกันไป นะถึงก็มีการเหมารถจัดทัวร์ไปไหว้พระใช่ไหม
อืม
ถามว่าที่ผมมีความชื่นชอบในพระหลวงพ่อขอมนะ เด็กๆอ่ะ กลัวอะไรโอกลัวผี
อืม
อ่ะใช่ปะล่ะเด็กทุกคนกลัวอะไร
ดี
แขวนพระนี่คืออะไรกันผี นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกตลอดว่า แขวนพ่อขอมอะกันผีได้ ผมก็ใช้พ่อขอมมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มาพ่อเจ้าโอ
อืม
แขวนพ่อขอมตกน้ำ
โลกการนี้ ลอย อืม
เด็กๆหล่นน้ำแล้วไม่จมลอย
อืม ลุงสองคนก็นั่งดูกันเด็กอ่ะ
เนี่ยคุณนนิตาว่าชอบไปดูเปรตที่วัดไผ่โรงวัว
แปลกนะคนชอบดูเปรตทำไมไม่ไปสวรรค์นะที่วัดก็มีสวรรค์ด้วยนะ
คือเป็นอุทาหรณ์ นะในวัดจะมีทั้งเปรตและสวรรค์
อืม
นะอันนี้คือหลวงพ่อขอม นะผมจะเก็บหลวงพ่อขอมไว้เยอะมากเพราะว่า พ่อขอมท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วอาจารย์พาน วัดถ้ำเขาชะอาง เนี่ยคือ ตอนที่ท่านเป็นฆราวาสขับเรือให้พ่อขอม ไปเรี่ยรายบุญจากชาวบ้าน พ่อขอมท่านก็จะเอากระสอบไปให้ชาวบ้านเพื่ออะไรไหมโอ
อืม
ขอข้าวสาร
อืม
พอได้ข้าวสารมาเนี่ยก็เอาข้าวสารไปขายโรงสี แล้วเอาเงินเนี่ยมาสร้างพระพุทธโคดม องค์ที่เห็นอยู่เนี่ยคือพระพุทธโคดม นะครับในประเทศเนี้ยไม่มีใครสร้างพระพุทธโคดมได้สำเร็จในอดีต นะ หลวงพ่อพานเล่าให้ฟังว่าชาวบ้านสมัยก่อนไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กล้าด่าพระโน
อืม
เขาด่าพระ พระจริงหรือพระปลอมไม่รู้เมื่อไหร่ก็มาเรี่ยรายข้าว
อืม
พ่อพานพ่อขอมเนี่ยท่านอดทนมาก นะท่านอดทนมากชาวบ้านจะด่าจะว่าไงท่านก็อดทน จนมีครั้งหนึ่งเนี่ย ชาวบ้านก็เลยขอลอง ว่า หลวงพ่อขอมเนี่ยท่านมีวิชาหรือเปล่า นะ สมัยก่อนจะมีเขาบอกถุงปูนเนี่ยเป็นตาหนุมานโอ
อืม
ผมก็เกิดมาไม่ทันนะว่ามีถุงปูนตาหนุมาน นะไม่รู้ว่าถุงปูนซีเมนต์หรือถุงปูนขาวละตาหนุมาน ปรากฏว่าชาวบ้านก็ นะเอาไปลอง เอาไปแปะกับกองฟางโอ
อืม
เอาถุงปูนเนี่ยไปติดกับกองฟางเอาไม้เสียบแล้วก็ยิง ปรากฏว่ายิงไม่ออก นะชื่อเสียงพ่อขอมก็โด่งดังมาอีก นะจนสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อใช้เวลาอยู่หลายสิบปีโอ จนสุดท้ายเนี่ยเมื่อองค์พระพุทธโคดมเนี่ยสร้างสำเร็จ หลวงพ่อพานบอกว่าคนเนี่ยเต็มวัด
อืม
ด้วยบารมี ที่ขององค์พระพุทธโคดมที่หลวงพ่อเนี่ยขอมไม่ได้สร้างสำเร็จ นะครับเขาบอกว่างานวัดลาดบัวหลวงในสมัยก่อนเนี่ยคืองานใหญ่ งาน พระแท่นดงรังเนี่ยคืองานใหญ่ งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในงานใหญ่ เขาบอกว่าคนมา นมัสการที่วัดไผ่โรงวัวเนี่ย มืดฟ้ามัวดินเอางานที่อื่นถ้าไม่มีคน
อืม
นะหลังจากนั้นเนี่ย เงินเนี่ย ทำบุญเนี่ย เป็นกระสอบกระสอบ เพราะขอมเนี่ยท่านปฏิญาณไว้5อย่างนะโอ ที่ผมจำได้คือ1ถ้าเกิดว่าเรามีเงินติดตัวเนี่ย นะแม้แต่บาทเดียวอ่ะขอให้เป็นที่ติฉินนินทาของหมู่สงฆ์ทั่วไป เราจะสร้างพระเนี่ย นะให้ เต็มแผ่นดิน นี่คือปฏิทานของหลวงพ่อขอม
วัดท่านรูปท่านพระเต็มเลย
พ่อขอมเนี่ยท่านไม่เก็บตังค์เลยไม่เก็บตังค์ไม่ถือเงินเลย นะครับจริงๆอ่ะท่านไม่ได้ชื่อขอมนะท่านชื่อเป้า
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะท่านก็อ่านขอมพูดขอมได้ เขาก็เลยเรียกท่านว่าเนนขอม
อืม
จริงๆอ่ะท่านชื่อเป้า นี่แหละครับ นะ อาจารย์พานบอกว่าตอนบวชอ่ะ โคแกหลวงพ่อจะเรียกถามว่า อยากได้อะไรเอาตังค์ไหม พระองค์ไหนอยากได้ตังค์พ่อของก็จะให้ตังค์ หลวงพ่อพานเนี่ยบอกไม่เอา หลวงพ่อบอกว่าเชื่อไหมว่าท่านเนี่ย ก็ไม่ได้สั่งให้ คนเอาตังค์ให้แล้วสุดท้ายพ่อพานก็ไม่ได้ใช้ตังค์จริงๆเพราะอะไรเพราะพ่อพานเนี่ยก็มาบวชเป็นพระจนทุกวันเนี้ย
อืม
นะ บอกว่าสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อขอมท่านมีคือบารมีของความอดทนที่จะสร้างองค์พระพุทธโคดมให้สำเร็จ แล้วเมื่อสำเร็จแล้วนะองค์พระพุทธโคดมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก ก็มีคนเขาได้นะทุกวันนี้ถ้าคุณไปอ่ะคุณไปถามแถววัดไผ่โรงวัวก็รู้ บ้านหนึ่ง นะเขา นับถือคริสต์ เขานับถือคริสต์ นะครับ คราวนี้ นะก็ จะจ่ายค่าเทอมลูกโอ
อืม
เขาก็บอกว่า พระพุทธโคดมเนี่ยขออะไรก็ได้ คือสมัยก่อนอ่ะจะมานั่งอยู่ร้านขายของชำ พอมานั่งตามร้านค้าใช่ไหมหมู่บ้านจริงๆมีร้านของชำมองมาเห็นองค์พุทธโคดม
อืม
ก็ เหมือนกับไม่รู้จะขออะไรแล้วอะ ก็ขอว่าถ้าหาเงินจ่ายค่าเทอมลูกได้นะ นั่นแหละ นะจะไปจะนะกราบจะนับถือขอด้วยเถอะสุดท้ายถูกหวยโอ
อืม
พอได้ตังไปจ่ายค่าเทอมลูกจากคนที่นับถือศาสนาคริสต์อ่ะก็ยังไปกราบไหว้ทำบุญที่วัดไผ่โรงวัว นะครับนี่คือเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ ขององค์พระพุทธโคดม บางคนบอกพ่อขอมไม่แพงด้วยนะคือคุณสังเกตไหมคนที่เล่นพระเอาตังค์อาจจะไม่สนใจพ่อขอม แต่ผมอะเจอพ่อขอมผมซื้อตลอดเก็บตลอด และก็ยังมานำมาบอกเล่า ให้เพื่อนๆได้ฟัง นี่ นะผมจึงเก็บตลอด อ้าวแอดมินมีอะไรคำมาทำไม ฮะ ใช่เหรอ ไหนเรียกมาคุยหน่อยสิ
ท่านมีตะกรุดสามห่วงใช่ไหม ตะกรุดตัดกรรมของเยอะ
ใช่ ตะกรุดอันนั้นก็ตาเราใช้ตามึงใช้ไงโอ
อืม
นะ
ผมเคยแฝงจริงๆอ่ะ
อ้าววันนี้มีเจ้าของร้านกาแฟ SK Coffee มาบุกรุก
ยัง
นะเจ้าของร้านกาแฟ SK Coffee อะไรนะซอยขวามือสุดซอยซอย2ขวามือสุดซอย SK Coffee มีบริการสักแก้วไหม
คือไง
ฮะ อเมริกาโน่หวานน้อย นะเก็บเสื้อไปด้วย นน นะฮะ พ่อขอมสุดจริงนะอีกหลวงพ่อสวัสดีครับพี่รัตพลนี่หลวงพ่อขอมทำพระหลายพิมพ์เนื้อดินเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็วันนี้ที่ได้มาค่อนข้างตื่นเต้นโอ เป็นลงสี นี่ แล้วก็ องค์พระพุทธโคดมมาโอก็จะลักษณะคล้ายอะไร
พระเจ้า
เนื้อเหมือน25 ศตวรรษ
เหมือน แต่ที่พ่อผมแฝงอะไรรู้ไหมเหรียญที่เป็นรูปของนั่งเต็มองค์ข้างหลังคล้ายๆก็เป็นฉัตรอ่ะ
อันนั้นเป็นรูปเหมือนปั๊ม
อ่าไม่เป็นเหรียญนะเป็นเหรียญแล้วก็ข้างหลังเป็นฉัตร
องค์ใหญ่
นี่แหละ
ๆนี่ แล้วท่าน ถ้าภาษาชาวบ้านคือท่านนอนในป่าช้านะ
อืม
เพราะของในท่านจำวัดในป่าช้านะ วันนี้มัทฉะน้ำมะพร้าวรสชาติดีร้านกาแฟ SK Coffee นี่จะมีเมนูที่แบบว่า แปลกๆแต่อร่อย เน้นสุขภาพ เนื้อดินพ่อขอม 2,500 พ่อขอมใช่วันนี้ก็นะมี พระพุทธโคดมพ่อขอม
โอ้ลุงสีนี่ไม่ค่อยเจอเนอะ
นี่เขาเลี่ยมแขวนด้วยโอนี่ เป็นไง เขาแขวนใช้จริงๆนะ เนื้ออันเนี้ยเหมือนอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเหมือน25 ศตวรรษเนื้อแร่ไหม ฮะโอ
อืม
ที่เนื้อแบบเนี้ยเขาจะมีว่านผสมดินผสมว่านแล้วเผา
อ่าเหมือน
เหมือนเนื้อ25 ศตวรรษเนื้อแร่ไหม จริงๆ25 ศตวรรษแรกก็คือเนื้อว่าน ดินผสมว่านแล้วเผา นี่ ก็ ขอ ให้มิสเตอร์โอ
นี่แหละที่พ่อผมแฟนนะเป็นทรงนี้เลยแต่ว่าเป็นเหรียญ
รู้หลังเป็นเจดีย์
นั่นแหละเออน่าใช่ใช่ใช่
โน้ตมี
อืม
นะอันนี้ก็คือเรื่องราววันก่อนอาจารย์จุนปากเกตมาที่นี่มาให้โอหาอะไรให้นะ
หลวงพ่อ
เหรียญหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร
ใช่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  เขาว่าโอ้ยดีดีมากเขาว่า